เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาเรามาชมไปเลือกซื้อกันครับ Toyota Vios ปี สองพันห้า ครับคันนี้ขายเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเองคุ้มค่าเกินราคาครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า vvti เล่มเอกสารครบนะครับ สีสันบอดี้สวยงาม นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เบรกดีแชสซีดี บอดี้ดีไม่มีชนหนักไม่มีผุครับ สวยสะอาดแอร์เย็นด้วย สีสันก็ยังโอเคครับ มีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ ส่วนมากเป็นตามกันชนท้ายครับ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ขี่ใช้งานกันคุ้มๆนะครับ สีมีตำหนิตามนี้นะครับ นอกนั้นก็ยังสวย พร้อมใช้งานเดินทางไกลได้สบายครับ ยางอะไหล่ก็มีให้ตัวอ่างเดิมๆ รอยปั๊มยังอยู่ครบ ไม่ผุไม่มีรอยชนหนัก สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวเอง พิกัดดูรถอยู่นครปฐม เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ